สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาเช็ครากตะขาบครับว่าเดินดีไหม เพราะผมลงไว้ ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วครับ ยังไม่เปิดดูนะ นี่เป็นก๊อตนมบิ๊กครับ นมสดผสมบิ๊กเอฟครับ ดูราก น่าจะรอบดีนะ อันนี้ step สองครับ กล้ามใหญ่ๆนะครับ รากรอบ นี่ก็ นมบิ๊กมานะครับ ทำรากตะขาบไว้สเต็ปสอง นี่ครับ รากรอบ ดีมาก สวยครับ ได้ฝนสองวันแล้วครับ เขียวขึ้นมาเลยครับ นี่มามาดูรากสเต็ปหนึ่งครับ ที่ว่าผมคัดไว้ตั้งแต่รอบ รอบก่อนนะครับ เห็นรอย mark ไหมครับ รอบเหมือนกัน รากกำลังโตครับ อีกสัก สองเดือนค่อยถอนมาจัดรากใหม่ครับ นี่ก็ เป็นรากสเต็ปหนึ่งเหมือนกันครับรอย mark ยังอยู่เลยครับ เพิ่งคัดไปครับ รากกำลังโต นี่ครับ ฟ้าครึ้ม ทั้งวันนะครับ